หนึ่งในโรคที่เรามักจะพบบ่อยในแคคตัสก็คือโรคแคงเกอร์นะคะ โรคแคงเกอร์มีลักษณะอย่างไรเดี๋ยวนกจะอธิบายแบบคร่าวๆนะคะ ให้เพื่อนๆลองไปดูว่าเหมือนกับที่บ้านที่เป็นบ้างหรือเปล่านะคะ โรคแคงเกอร์ให้เราสังเกตความผิดปกติของเขาที่ผิวของแคคตัสของเรานะคะ ถ้ามีความเป็นจุดสีน้ำตาล แข็งๆนูนๆขึ้นมานะคะ จุดสีน้ำตาล แข็งๆนูนๆ บางครั้งก็อาจจะมีสีดำเล็กน้อยอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่ไหม้นะคะ อันนั้นคือแคงเกอร์นะคะ จุดสีส้มๆน้ำตาลนูนๆนะคะ เมื่อเราแกะออกหรือว่าสะกิดออกค่ะ เขาจะกินเข้าไปนะคะ แล้วจะทำให้ผิวของแคคตัสเนี่ยเป็นรูนะคะ ที่เราแกะออกมาก็จะเป็นเดือยแหลมๆนะคะ สามารถพบได้บ่อยในแคคตัสผิวเกลี้ยงนะคะ อย่างเช่นสายพันธุ์แอสโตก็จะพบบ่อยนะคะ อย่างเช่นตอหนามดำ ตอบลูนะคะ ก็จะพบได้บ่อยเป็นแคคตัสสายพันธุ์ที่มีผิวเกลี้ยงๆนะคะ เกิดจากต้นที่ป่วยแล้วก็ต้นที่เป็นอยู่แล้ว เวลาที่เรารดน้ำหรือกระเด็นจากต้นนี้ไปสู่ต้นนี้ได้ หรือว่าเวลาที่โดนฝนละอองฝนหรือว่าลมนะคะ ก็กระเด็นไปสู่ต้นหนึ่งได้ ก็สามารถติดต่อกันได้ เชื้อแบคทีเรียหรือว่าแคงเกอร์นะคะ ก็จะพบได้บ่อยในสถานที่ชื้นๆ แฉะๆ มีแดดน้อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะให้แคคตัสของเราเนี่ยได้รับแดดแบบยาวๆ หรือว่าแดดเยอะหน่อยนะคะ ภายใต้การกรองแสงนะคะ ก็ทำให้แคงเกอร์เนี่ยไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเกิดโรคแคงเกอร์แล้วแคคตัสของเราจะตายทันทีไหมไม่ตายนะคะ แคคตัสของเราไม่ได้ตายทันทีนะคะ แต่ว่าเขาจะค่อยๆอ่อนแอลงไปเรื่อยๆนะคะ แคคตัสต้นนั้นก็ไม่สามารถที่จะนำไปขายได้นะคะ แล้วก็แบคทีเรียก็สามารถที่จะขยายวงกว้างขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราไม่รักษานะคะ เมื่อพบว่าแคคตัสของเรามีต้นที่ป่วยเป็นแคงเกอร์นะคะ จะทำยังไงดี อย่างแรกเลยให้เราแยกออกมาจากเพื่อนนะคะ แยกออกไปจากโรงเรือน แยกออกไปจากโต๊ะนะคะ หรือจะให้ดีแยกออกไปแบบห่างๆต้นที่เราปลูกไว้นะคะ ต้นที่ยังไม่เป็นนะคะ ส่วนที่เป็นรอยนูนๆนะคะ ของแคงเกอร์เราสามารถใช้มีดสะกิดออกมาได้นะคะ แล้วก็ทายาที่แผลของเขานะคะ รอให้แผลแห้งก่อนแล้วค่อยทายา และมีดที่เรานำมาใช้ในการสะกิดแคงเกอร์ออก นกแนะนำว่าให้ทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ อย่านำไปใช้รวมกับ แคคตัสต้นอื่นๆ ถ้าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดของเขานะคะ ยาที่ใช้ป้ายแผลที่เราสะกิดออกก็เป็นยากันรานี่แหละค่ะ ก็หลังจากที่แผลแห้งเราก็ใช้วิธีการพ่นคลุมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ให้มั่นใจว่าแคงเกอร์เนี่ยหายแน่นอนนะคะ ยาที่นกจะแนะนำให้เพื่อนๆพ่นเพื่อป้องกันหรือว่ารักษานะคะ ชื่อว่าฟังกุลาน เดี๋ยวนกจะทิ้งลิงก์ ซื้อทางออนไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปซื้อได้ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือเราเลี้ยงแคคตัสพยายามให้เขาได้รับแดดชั่วโมงยาวๆนะคะ ต่อวัน อย่าให้ได้อยู่ในที่ที่มีความที่ชื้นแฉะรอบๆข้างมากเกินไปนะคะ มีความชื้นรอบข้างก็ทำให้เกิดเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเกิดแคงเกอร์ขึ้นมาได้นะคะ มันสำรวจความผิดปกติ ถ้าเจอต้นที่เป็นก็ให้แยกออกจากเพื่อนแล้วก็นำไปรักษานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ